ไหนฉันแอบดูเธออยู่นะ ฉันจะกินเธอเองย่ายำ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 ทำไมปากมันเป็นอย่างนี้เนี่ยสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับด้วยนะวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox แล้วก็ลองเป็น Cartoon Cat อะยอยอ Cartoon Cat ที่เรา ช่างเถอะ โอ๊ยเอาผมซะเลยขี้เกียจปีน ว้า ตก ทุกคนอะไรกันแน่ โอ้ เดี๋ยว ใครมาเปลี่ยนสีมันเนี่ย What เอ้ยอยากให้มันเป็นตอนเช้าอุ้ยเดี๋ยวใครปรับ ดีมาก โอ้ไม่นะฉันจะไม่ปรากฏตัวให้ทุกคนเห็นโอ้ยเดี๋ยว กล้องฉัน อ้าวว้ายช่วยช่วยทำไมกล้องเปลี่ยนไม่ได้อีก โอ้ยฉัน เอาใหม่ดีกว่า เอาเลยทุกคนขอเอาใหม่ก่อนกล้องเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็เอาหน้า Cartoon Cat มาใกล้มันก็หลอนดิดู นี่แกฆ่าภาษาเลยอ้าวใครทำอุ้ยฉันโดดเลยโอ้ยทุกคนกล้องมันเป็นอะไรเนี่ย หวัดดี ฉันกำลังโดนพวกนี้โจมตีแอะ กล้องหันไม่ได้ เว้ย เฮ้ย มีตัวเราเป็นตัวอื่นบ้างไหมทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้เราเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกนะแต่เราเป็นตัวนี้ดีกว่าโอ้โห น่ารักมาก แต่จะไม่อยากให้ใครเห็น เอานี่ว้าย แกเป็นพวกเบนดี้สัตว์ประหลาดเบนดี้ก็น่ารักนะแต่ว่าตัวฉันก็น่าไม่ใช่ว่าจะน่ารักไปทุกอย่างนะฉันต้องรีบหนีเข้าบ้านหลังนั้น โดดเข้าหน้าต่างได้ไหมเนี่ย เว้ย โดดเข้าหน้าต่างไม่ได้เข้าไป ว้าย ทำไมตัวมันเตี้ยน่ารักจังเลยเนี่ย ช่วยด้วยอ้าวอะไร ฉันต้องเข้าไปในโอ้โหใครยิงต้นไม้นั่นน่ะเดี๋ยว ตามไม่หยุดเลย กี่ตัวเนี่ย3ตัวเลยเหรอ2ตัวหรือ3ตัวเนี่ย2ตัว หวย ขึ้นดีกว่าหวยใครล่ะ โอ๊ยโอ๊ย ไม่ ไม่ใครว้าย ว้ายช่วยด้วยว้าย อ้าว นี่มันอะไรอ่ะ โอ้โหโอ้โห ตามมาเป็นขโยงเลยอ่ะทุกคนแล้วเมื่อกี้ อะไรกันแน่เนี่ย เฮ้ย เอาไหนดีอ่ะ โอ้ยเดี๋ยว ระเบิดเอาระเบิด เอาระเบิด ขออยู่นี่ อ่ะ นี่เดี๋ยว มันอุ้ย ว้ายว้ายทุกคนทุกคนทุกคนดูนั่นระเบิดวางได้ด้วยโอ้ย ระเบิดไม่ค่อยสนุกเลยเว้ยเดี๋ยวกดเหรอ ไหนระเบิดตัวเองได้ไหม โอ้ระเบิด นี่แหละเนี่ยฮ่าฉันจะวางระเบิดย่าย่าย่าโอ้โอ้โอ้ยกระโดด แตกอยู่บนท้องฟ้าเลยโอ้ย เดี๋ยว โอ้โห หอคอยพังไปดูกันเถอะ ทำไมมันทะลุอย่างนี้โอ้โอ้ย เดะ นี่ไว้วางก่อน กระเด็นไปนู่นเลย ว้ายใครตบใคร อ้ว อ้าวแกไอเอามงอัดเอาม้ามาจากไหนโหเอ้ย เรา เป็นบอดี้ดีไหม <laughs> ไม่เอาทุเรศจัง อุ้ยโอ้โหคนอะไรจะยิงอะไรขนาดนี้เนี่ยต้องไปเริ่มใหม่ กด reset ของเนี่ย หมายถึงกด reset ของ เว้ย อะไรอะ ทุกคนโอ้โหจะพังอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวนี่มันคลิปการทำลาย อะไรเนี่ย เดี๋ยว มาอยู่ข้างบนได้ ว้า อ้าวช่วยด้วย เดี๋ยว มันอะไรกันแน่เนี่ยดูสิ เฮ้ย เดี๋ยว ตัวเตี้ยจังเลย อุ้ยโอ้โหพังไม่ จะขี้เกียจกินจัง ว้ายฉันไม่บินฉันไม่บินดีกว่ายิงบ้านยิง แตกซะ อุ้ยจะไม่ได้ยิงบ้านเราไม่ได้ยิงบ้านตรงนั้นแล้วมันตัวอะไร โอ้ไปเถอะ โอ้ยเดี๋ยวขอยิงบ้านนี่ก่อน นี่แน่ เอาไม่แตก ว้าย บ้านโอ้โหมาแล้วก็บ้านถล่มเลยไอ้พวกเบนดี้อุ้ย เดี๋ยว มาอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา โอ้ยทำไมกล้อง ช่วยช่วย หวัดดีนายเบนดี้มันตามมาเนี่ย โอ้เว้ย ยิงภาษาอะไรของมันวะ ไปเถอะ นี่ ฉันอยู่บนท้องฟ้าอ้าวเฮ้ยโอ้อย่าตามมาเอามาตามมาตัวหนึ่งไงเว้ยฉัน โอ๊ยไงฉันจะไปเอาตัวนี้อุ้ย โอ้โหมากันสองตัว โอ๊ยเดี๋ยวทำไม เดี๋ยว นี่มันอะไรโอ้โหเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยไอ้พวกนี้ก็ตามมาโอ้โห เละมาก รู้แล้วก็แค่ต้องเปิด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  ปิด ว้ายโอ้โหมันจะเข้าไป เลือดมันก็ยังเป็นสีเขียวอยู่เลย โอ้ย reset แล้วโอ้โหตามมาเป็นขโยงเลย อุ้ย โอ้ยเดี๋ยว วายแกตามมาไม่ได้หรอกเว้ยอุ้ยมันอุ้ย ฮะ อ้าวว่ายว่าอ่ะ จ้ะบ้าโดดเลยยิงตรงอันหอคอยว่าแกหล่นมันด้วยเหรอ บ้านสีฟ้ามันมาอยู่อะไรตรงนี้ ว้ายโอ้โห ไม่นะช่วยฉันก็คือฉันขึ้นข้างบนมั่งดีกว่าทุกคน เราเอาอะไรดีเนี่ย ว้าย คนจะเลือกของก็ให้เลือก ทำไงเดี๋ยวอย่ายิงได้ไหมนาย เดี๋ยวตรงนี้มี เดี๋ยว อ่ะเอาก่อน ทุกคนเราจะไปแล้วนะ โอ้ยมันของฉันไม่ใช่ของนายนะ ไอ้บ้าโอ๊ยขึ้นอันนี้ก็ได้ เอ๊ะเดี๋ยวมันนั่งด้วยกันได้ไม่ใช่เหรอ ไป ไปซะ โอ้ยไม่นั่งเราไปไม่ได้ โถเอ้ยไปไม่ได้อู้เดี๋ยวขอขึ้นไปดูมันดิ ขึ้นไปอย่างนี้เลยว้าย เดี๋ยว มันอะไรกันแน่เนี่ยโอ้ยไอ้นี่ก็ออกไปได้ไหมเนี่ย ฮะ ทุกคน ไอ้นี่มันติดหน้าเราอยู่ตลอดเวลาเลย อุ้ย ใครทำอะไรโอ้ยยังไงฉันขอใช่ไหมขอฉันจะวิ่งมาหานาย อย่าฆ่ามันนะเธอฉันต้องการ หมายถึงต้องการในเกมโอ้โหมาเต็มเลย แอบมาห่อตัวฉันเลยบอก ว้าย ไอ้บ้า กดตรงนี้ได้นะถ้าสมมตินี่ จมไปเลยเหรอ หวังว่ากล้องมันจะไม่เป็นอันนี้นะ ฮึบ โอ้โห โอ้โห ว้ายไม่นะว้ายอุ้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 ย เดี๋ยว รอดไปตัวฉันตัวเตี้ย ว้ายว้ายว้ายมาไปว้าย โอ้ยจะอะไรของมันเอ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้นั่นมันนั่งอะไรตรงนั้นเอาทุกคนสวัสดี ฉันล่อมาให้ ฉันไม่ได้เราไม่ได้ล่อมาหามันโอ้โหแตกเป็นเสียงๆหมดเลยโอ้โหหัว ฮ่า ว้าย ใครยิง ใครยิงอะไรโอ้โห ด่านเบนดี้ พังหมดเลยโอ้โหโคตรเละโอ้โห ทุกคนไปบินดูกันเถอะ นี่ไม่มีใครกดปุ่ม reset อ้าวไม่มีใครกดปุ่ม reset เลย อุ้ยอะไรว้ายอุ้ย อุ้ยปล่อย ว้ายใครปล่อยมันเนี่ย ว้ายโอ้ยกระโดดมาจากไหน <laughs> เอาใครทำอะไรนะ เอาเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า มา ก็เดี๋ยวขึ้น มันก็ปีนได้เนาะแต่เราจะปีน ดีกว่าว้าย โอม โอ้ย เดี๋ยวก่อน นี่ทุกคนสำหรับวันนี้ก็แบบขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะบ๊ายบายวู้เดี๋ยวขอ ก่อนจะบ๊ายบายขอโดนแบบนี้ก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายจริงคราวนี้ไปละ